เนื่องด้วยนายอัจฉริยะได้ไลฟ์สดกล่าวหาว่าพริตตี้เดียซึ่งเป็นพยานในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลไปกลับคำให้การในศาลไปให้การเท็จทำให้คดีลาลาเบลเกิดความเสียหาย ล่าสุดศาลพิพากษาว่าข้อต่อสู้ของจำเลยฟังไม่ขึ้นแม้จำเลยจะได้รับมอบอำนาจมาจากมารดาของลาลาเบลในการดำเนินคดีก็ตามแต่ไม่ได้รับมอบอำนาจให้ไปหมิ่นประมาทผู้อื่นข้อความที่จำเลยไลฟ์สดเป็นข้อความหมิ่นประมาทลงโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งแสน บาทโทษจำคุกรอลงอาญาสองปีค่ะ ด่วนศาลพิพากษาจำคุกอัจฉริยะหนึ่งปีฐานหมิ่นพริตตี้เดียในคดีลัลลาเบลค่ะ เมื่อวันที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ศาลอาญารัชดาศาลนัดฟังคำพิพากษาคดีพริตตี้เดียบ้านบางบัวทองเป็นโจทก์ฟ้องนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ในคดีหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาคดีดำเลขที่ อ สามหนึ่งศูนย์แปดทับหกสาม เนื่องด้วยนายอัจฉริยะได้ไลฟ์สดกล่าวหาว่าพริตตี้เดียซึ่งเป็นพยานในคดีการเสียชีวิตของลาลาเบลไปกลับคำให้การในศาลไปให้การเท็จทำให้คดีลาลาเบลเกิดความเสียหายในชั้นพิจารณาจำเลยให้การต่อสู้ประเด็นป้องกันส่วนได้เสียแสดงความคิดเห็นโดยสุจริตล่าสุดศาลพิพากษาว่าข้อต่อสู้ของจำเลยฟังไม่ขึ้นแม้จำเลยจะได้รับมอบอำนาจมาจากมารดาของลาลาเบลในการดำเนินคดีก็ตามแต่ไม่ได้รับมอบอำนาจให้ไปหมิ่นประมาทผู้อื่นข้อความที่จำเลยไลฟ์สดเป็นข้อความหมิ่นประมาทลงโทษจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งแสน บาทโทษจำคุกรอลงอาญาสองปีค่ะทางด้านสาวพริตตี้เดียก็ได้ออกมาโพสต์ถึงประเด็นดังกล่าวว่าที่ผ่านมาเดียถูกมองแบบผิดๆมาตลอดทั้งๆที่ออกมาช่วยเป็นพยานให้แท้ๆทำเต็มที่ในเรื่องของคดีลาลาเบลแต่กลับถูกคนคนนึงเอาไปว่าเสียๆหายๆว่าเดียไปเบิกความเท็จไปทำให้คดีเขาเสียหายถูกใส่ร้ายต่างๆนานาจากเจ้าของเพจชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมวันนี้ความจริงพิสูจน์แล้วเดียชนะคดีหมิ่นประมาทศาลสั่งจำคุกหนึ่งปีปรับ หนึ่งแสน รอลงอาญาสองปีแฮชแท็กใครทำไรย่อมรู้ดีแก่ใจทุกคนขอบคุณทุกคนที่เชื่อและช่วยเหลือเดียในทางคดีค่ะอย่างไรก็ตามนะคะสำหรับความคืบหน้าของคดีนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนั้นทางจาม ดอท คอม จะรีบออกมาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้รับชมในทันทีค่ะ
ลงโฆษณาได้ที่ ศูนย์ แปด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ